เกรดบีแต่ทีเด็ด 5 มิดฟิลด์ที่หงส์ไม่ควรมองข้าม ด้วยผลงานที่น่าผิดหวังในฤดูกาลนี้ แน่นอนว่าซัมเมอร์ที่จะถึงนี้จะเป็นอีกหนึ่งตลาดนักเตะที่ลิเวอร์พูลอาจมีการดึงผู้เล่นใหม่เข้ามาอย่างมากมาย เพื่อทดแทนกำลังสำคัญเดิมที่โรยลาและฟอร์มการเล่นไม่ได้อยู่ในระดับที่น่าพอใจ โดยเฉพาะแดนกลางที่กูรูและแฟนบอลฟันธงเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องปฏิวัติยกแผง ซึ่งที่ผ่านมามีรายงานว่าหงส์แดงได้ถอนตัวจากการไล่ล่าจู๊ด เบลลิงแฮม ดาวโรจน์ทีมชาติอังกฤษวัย 20 ปี เนื่องจากค่าตัวที่แพงเกินกว่าจะเสี่ยงไหว เจอร์เก้น คล็อปป์ต้องการมิดฟิลด์ใหม่หลายราย การทุ่มงบแค่นักเตะคนเดียวอาจไม่ตอบโจทย์ ดังนั้นรายชื่ออื่นๆก็เริ่มมีข่าวพัวพันมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามทีมงานสิงห์สนามอยากเสนอ 5 กองกลางที่ชื่อชั้นอาจไม่ได้อยู่ในระดับท็อปมากนัก แต่แข้งเกรด B เหล่านี้อาจเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่เหมาะสมกับแท็กติกของลิเวอร์พูลเหมือนครั้งหนึ่งพวกเขาเคยมีจอร์จินิโอ ไวนันดุม ฟาบินโย และจอร์แดน เฮนเดอร์สัน ที่ไม่ได้ดังมากมาย แต่ทำงานร่วมกันได้อย่างกลมกล่อมมาแล้ว เจค็อบ แรมซี่ย์ นับตั้งแต่ขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ของแอสตันวิลล่าเมื่อปี 2020 เจ้าหนูวัย 21 ปี ถือว่าพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เป็นกองกลางที่มีความครบเครื่อง เล่นเกมรับก็ดี แย่งบอลเก่ง ที่สำคัญเกมรุกก็ไม่ขี้เหร่ หากโอกาสสอดขึ้นมายิงได้บ่อยครั้ง เอาผลงานฤดูกาลนี้ก็ยิงไปแล้ว 4 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ เป็นส่วนสำคัญให้ทีมของอูไน เอเมรีที่กำลังทำผลงานสุดยอดไม่แพ้ใครมา 9 เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก ขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 6 มีลุ้นแย่งตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เหมือนกัน เจค็อบ แรมซี่ย์ คือกองกลางที่เหมาะสมกับแท็กติกของเจอร์เก้น คล็อปป์เป็นอย่างดี เป็นมดงานที่ช่วยเกมรับได้ เล่นบอลฉลาด รู้ว่าจะต้องเสริมเกมรุกตอนไหน มีคนบอกว่าเขาคือนิวเจอราร์ด ถ้าย้ายมาลิเวอร์พูลจริง ก็มีลุ้นตามรอยอดีตนายเก่าของเขาเลย ปาลินญ่าที่ทีมน้องใหม่อย่างฟูแลมทำผลงานได้ดีแบบเหนือคาดหมาย เครดิตส่วนหนึ่งต้องยกให้กับกองกลางชาวโปรตุเกสที่ชื่อปาลินญ่าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะนี่คือหนึ่งในดีลที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ ปาลินญ่ามีจุดเด่นอยู่ที่การแย่งบอลดาวเตะวัย 27 ปี เขาสกัดสำเร็จสูงถึง 114 ครั้งมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเวลานี้ นอกจากนี้ด้วยการมีส่วนสูงถึง 190 เซนติเมตรทำให้เจ้าตัวมีอาวุธเด็ดอยู่ที่การสอดไปทำประตูจากลูกโหม่ง ซึ่งทำไปแล้วถึง 3 ประตูในซีซั่นนี้ แฟนบอลหงแดงส่วนใหญ่ส่ายหัวหนักมากกับฟอร์มของฟาบินโยที่ตกลงอย่างน่าใจหาย หากทีมต้องการหามิดฟิลด์ตัวรับใหม่สักคน ปาลินญ่าคือตัวเลือกที่ไม่เป็นสองรองใครเลย ได้ลองพรีเมียร์ลีกมาแล้ว1ซีซั่นด้วยแทบไม่ต้องปรับตัวเลย เอเบเรชี่ เอเซ่ นับตั้งแต่รอยฮอดสันเข้ามาคุมทีมเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา นักเตะที่โชว์ผลงานได้เด่นที่สุดของคริสตัลพาเลซคงหนีไม่พ้นเอเบเรซี่เอเซ่กองกลางทรงผมเดดล็อกที่ยิงไปถึง 3 ประตูจาก 4 เกมหลังสุด จริงๆ นับตั้งแต่ย้ายจากควีนปาร์คมาเมื่อปี 2020 เอเซ่ถือว่าเริ่มต้นได้ดี ยิง 4 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ในซีซั่นแรก แต่มาเจออาการบาดเจ็บยาวในฤดูกาลต่อมา ได้ลงเล่นเพียง 13 เกมทำให้ชื่อของเขาไม่ค่อยถูกพูดถึงมากนัก ด้วยสไตล์การเล่นที่เป็นมิดฟิลด์ที่เอาตัวรอดเก่ง เลี้ยงบอลได้ดี เป็นนักเตะที่อเนกประสงค์ เล่นได้หมดทั้งกองกลางตัวกลาง และตัวริมเส้น หากลิเวอร์พูลได้ไปเสริมทีมก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีเลย ที่ช่วยให้เจอร์เก้น คล็อปป์มีเทคนิคที่หลากหลายขึ้น เปโดร กอนคาเวสช่วงหลายปีที่ผ่านมากองกลางสายพันธุ์โปรตุเกสถือเป็นสินค้านำเข้าชั้นดีของพรีเมียร์ลีก หลังมีนักเตะหลายคนที่มาแล้วทำผลงานได้ดี ไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดส ปาลินโย ดิโอโก โชตา รวมถึงชาวคณะจากวูฟแฮมตัน ดังนั้นไม่แปลกใจเลยที่เปโดร กอนคาเวสจะมีเอี่ยวถูกเชื่อมโยงไปกับหลายทีมในพรีเมียร์ลีก ซึ่งหนึ่งในนั้นมีลิเวอร์พูลอยู่ด้วยทว่าข่าวที่ผ่านมาสปอร์ติ้งลิสบอนเรียกค่าตัวไว้สูงถึง 53 ล้านปอนด์ทำให้ยังไม่มีทีมใดจีบแบบจริงจัง ดาวเตะวัย 24 ปีเล่นในสไตล์จอมทัพ มีฉายาว่านิวบรูโน่เพราะมีจุดขายในเรื่องของจังหวะเข้าทำยิงเองก็ได้จ่ายก็ดี ตอนนี้ทำไปแล้ว 14 ประตูกับ 9 แอสซิสต์ในลีกฝอยทอง โดยผลงานที่แตะตาที่สุดคงหนีไม่พ้นลูกยิงไกลครึ่งสนามใส่อาร์เซนอลในเกมยูโรปาลีกเมื่อไม่นานมานี้ อาเดรียง ราบิโอ หากเป็นซัมเมอร์ก่อนชื่อของอาเดรียง ราบิโออาจไม่ถูกใจแฟนบอลมากนัก แต่ช่วงขวบปีที่ผ่านมาต้องบอกว่ากองกลางวัย 27 ปีทำผลงานได้อย่างน่าสนใจ เป็นตัวหลักของทีมชาติฝรั่งเศสชุดรองแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 เมื่อปลายปีที่ผ่านมา ในทีมยูเวนตุสก็เป็นตัวหลักที่ฟอร์มนิ่งที่สุดในทีม ตอนนี้ยิงไปแล้ว 8 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ที่สำคัญเลย ราบิโอจะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้ทำให้เจ้าตัวจะกลายเป็นฟรีเอเจนต์ที่น่าจะเนื้อหอมมีหลายทีมพร้อมยื่นข้อเสนอดึงไปร่วมทีม ด้วยสไตล์การเล่นที่ครบเครื่อง เกมรับดีแย่งบอลเก่งรูปร่างสูงใหญ่ ลูกกลางอากาศไม่เป็นรอง แถมความฟิตเต็มถังวิ่งขึ้นวิ่งลงไม่หมด ช่วยเติมเกมรุกได้ตลอดทั้งเกมนับเป็นผู้เล่นอีกคนที่เหมาะเฮฟวี่เมทัลของเจอร์เก้น คล็อปป์มากๆ